โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่กับ Keng PC Gamer และนี่คือ My Club ของ PES สองพันสิบหก ของผมนะครับ เริ่มต้นใหม่เปิดบอลใหม่ My Club ครับ ตอนนี้มี จี พี อยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าสิบเก้า จี พี ครับ แต่บ้าพลังครับอยากได้ตัวครับ <laughs> ก็เข้ามาเปิดบอลกันต่อครับไปลุ้นกันเลยครับกับ Special Agent ในสัปดาห์นี้นะครับ ยังเป็น ห้าตำนานนะครับ แล้วก็บวกบาบันกีด้าด้วยนะครับ ซึ่งโอกาสได้บอลนำ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บอลทอง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ขออะไรก็ได้เป็นใครก็ได้ แต่ขอเป็นบอลดำครับ จ่ายด้วย จี พี ครับ ไม่จ่ายด้วย My Club Coin แน่นอนครับ <laughs> โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันเลยครับ มีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าสิบเก้า จี พี ครับ แต่มันอยากเปิดบอลนะครับ <laughs> ไปกันเลยครับ โอเค มา โอ้ครับระยะบอลดำสามอันติดเห็นไหมฮะกำลังหมุนแบบนี้ครับ มันต้องรอช่วงจังหวะแบบนี้นะครับ โอ้ ถึงแน่นอน หยุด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 ฮึบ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 เฮ้ย ได้ประตูอีกแล้วเหรอ โอ้ my god นีโต้โอ้โหของยูเวนตุสครับ แหม ครั้งที่แล้วเพิ่งเปิดได้ประตูไปครับ ได้เทสเตเกนของบาร์เซโลนาครั้งนี้ก็ได้ประตูอีกแล้วครับ มันเอามาทำไมครับ เอามากักประตูไว้สองคนใช่ไหม <laughs> โอเคครับ ก็เสียสละไปครับ หนึ่งหมื่น จี พี แล้วก็เปิดได้นีโต้ครับผม โอเคครับ ก็ถือว่ามีผู้รักษาประตูดีๆนะครับ เอาไว้อีกคนนึงสลับกับเทสเตเกนนะครับ โอเค ไปที่ My Club Member เลยครับ ก็เหลืออยู่ ห้าสิบเก้า จี พี ครับ ไว้ไปเล่นแล้วก็มาเปิดกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แหม เราได้บอลดำต่อเนื่องก็จริง แต่ว่า ก็ยังไม่ได้คนที่เราต้องการนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็สู้กันต่อไปครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้จะขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม